สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิพามาขุดเขางัวน้อยเนาะค่ะเนาะ กับทีมงานคุณหมอวิทยาเนาะค่ะ ขุดเขางัวน้อยอายุ 2 เดือนค่ะมื้อนี้ คุณหมอวิทยาเพิ่นก็จะรับเฮ็ดทุกอย่างเนาะค่ะ ทั้งผสมเทียม ขุดเขา แล้วก็ตรวจท้อง ซาวท้องเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อไปที่เบอร์โทรที่แปะลิงก์ไว้เนาะค่ะเนาะ ในการขุดเขาเนาะค่ะ มันก็จะใช้ความรุนแรงต่อสัตว์เนาะค่ะ ทางช่องก็เลยงดออกอากาศการขุดเขานะคะ ก็เลยจะให้เบิ่งแค่วิธีนะคะ มัดเชือก แล้วก็สักหน่อยคุณหมอเพิ่นก็จะขุดเขา ชาวยูทูบของเฮาก็คือสิเคยเห็นกันมาแน่แล้วเนาะค่ะ ว่าขุดเขาเพิ่นเฮ็ดจั่งใด มันรุนแรงเกินไปค่ะ บ่สามารถเอาลงให้เบิ่งได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ก่อนจะขุดเพิ่นก็เอากรรไกรเนาะค่ะ ตัดก่อน ตัดขนมันออก แล้วเพิ่นก็ทำการขุดเขาเนาะค่ะ หลังจากนั้นเฮาก็ใส่ยาสีฟันเนาะค่ะ ทาให้เพิ่น เพื่อลดอาการปวดแสบปวดร้อนเนาะค่ะ ของแผล ทาลงไปค่ะ ทั้งสองข้างเลยเนาะค่ะ หลังจากนั้นเพิ่นก็จะฉีดสเปรย์นะคะ ฉีดสเปรย์เสร็จแล้วก็จะทายากันหนอนค่ะ ทายากันหนอนนี่จะทาสองครั้งเนาะค่ะ ก็คือนี่เป็นครั้งแรก แล้วก็ครั้งที่สองจะทาหลังจากที่มันตกเกล็ดแล้วก็มันหลุดออกเนาะค่ะ เฮาก็จะทายากันหนอนอีกรอบหนึ่งค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ ฝากติดตามช่องวนัส channel ด้วยนะคะ เรียบร้อยค่ะ น้องลมหนาวค่ะ สวยงามค่ะ